เค้กมะพร้าวอ่อนของแม่ละเมียดเนี่ยเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดแล้วก็ขายดีที่สุดค่ะ แม่ละเมียดก็เลยเลือกใช้วิธีอบเค้กไว้ล่วงหน้าแล้วก็เก็บเค้กไว้ในช่องฟรีซหรือที่เราเรียกว่าทำสต็อกเค้กนั่นเองเวลาจะเอามาใช้งานก็คือย้ายเค้กจากช่องแช่แข็งมาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาก่อน1คืนแล้วเค้กเขาก็จะคลายตัวนิ่มเหมือนเดิมค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเค้กจะแข็งนะคุณภาพความนุ่มของเนื้อเค้กและความสดใหม่ยังคงเหมือนเดิมทุกประการนะคะ ถ้าเราเก็บเค้กแบบถูกวิธีในอุณหภูมิช่องแช่แข็งที่ได้มาตรฐานที่-18 องศาเซลเซียสค่ะนี่ให้ดูเนื้อเค้กกันใกล้ๆเลยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเพื่อรักษาความสดใหม่ของเค้กนะคะ คือเมื่อเราอบเค้กเสร็จแล้วพักเค้กจนเย็นสนิทแล้วให้นำเข้าช่องฟรีซทันทีนะไม่ใช่ว่าเอาไปไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา 3 วันแล้วไปเข้าฟรีซอย่างนี้ก็คือไม่สดนะคะทุกคนในคลิปก็คือได้ออเดอร์ด่วนจากลูกค้ามานะคะ สั่งวันนี้ขอรับพรุ่งนี้ 3 ก้อนค่ะ กับออเดอร์ที่มีลูกค้าสั่งไว้แล้วอีกนะถ้าไม่มีสต็อกเค้กเก็บไว้ในช่องฟรีซคือทำคนเดียวยังไงก็ไม่ทันแน่นอนค่ะการแช่แข็งเป็นวิธีการถนอมอาหารที่เป็นสากลและทั่วโลกยอมรับนะขอให้เราทำให้มันสะอาดแล้วก็ถูกวิธีเราก็จะได้เค้กที่มีคุณภาพดีส่งให้ลูกค้าได้ค่ะ
ถ้ามันไม่ดีจริงๆเนี่ยเค้กมะพร้าวแม่ละเมียดคงจะไม่ขายดีขนาดนี้แล้วลูกค้าก็คงจะไม่ติดใจและกลับมาซื้อซ้ำกันเยอะขนาดนี้แน่นอน